ายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ 6 ของเดือนมกราคมปี 2566 อากาศที่วัดเองก็หนาว มีลมแรงนะอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสนะ มีลมพัดบางครั้งก็มีเมล็ดฝนบ้าง ซึ่งก็มี การเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของอากาศ อากาศก็วันหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหลายเวอร์ชั่น <coughs> ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็มีหมอกมีเมฆหนาวบ้างร้อนบ้าง นะซึ่งเป็นช่วงกลางคืนก็จะมีความเย็นแล้วก็สลับกับด้วยลมพัดนะ ซึ่งก็มีอย่างนี้ นี่คือโลก โลกนี้ย่อมหมุนไปตามเหตุปัจจัย ด้วยดินน้ำไฟลม ที่มีการสลับแปรปรวนเป็นอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจหลักอย่างนี้นะ เราก็จะอยู่กับสิ่งที่มันเป็นทุกข์แบบไม่ทุกข์นะ เราได้ศึกษาแล้ว เรื่องทุกข์ เรื่องอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ อะไรเรียกว่าทุกข์และอะไรเรียกว่าเป็นความสุข เมื่อเราไม่เข้าใจเรื่องทุกข์เราจะตามหาความสุขไม่เจอ เพราะความสุขทุกข์เป็นเหมือนพี่น้องชายกัน <coughs> สุขทุกข์เป็นเหมือนเงานะสุขทุกข์นั้น เป็นของที่เนื่องด้วยการมี ถ้าสิ่งใดมีสิ่งนั้นก็จะมีนะ ซึ่งมีสุขมีทุกข์ก็เป็นของเกิดดับเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้นะ เพราะเราไม่รู้จักตามความเป็นจริงเราก็เลยไปทุกข์ทุกข์เพราะว่า ไปยึดติดว่านั่นเป็นของเรา พวกเราหลายคงได้ทราบแล้วว่าอะไรที่เป็นของเราบนโลกนี้ มันไม่มีของจีรังยั่งยืนแม้แต่ตาหู จมูกลิ้นกายไปจนถึงใจที่เรียกว่าเป็นของเรา ก็ไม่เป็นของยั่งยืน ถ้าทุกคนได้ฟังได้สดับเรื่องอย่างนี้ ทุกคนจะไม่ทะเลาะกันทุกคนจะไม่ โลภโมโทสันทุกคนจะมีแต่เมตตาต่อกันเพราะเห็นว่า ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่บายหน้าไปหาความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเหมือนกันทั้งนั้น จะร่ำรวยยากจนฉลาดหรือโง่เขลา ง่อยเปียกกระจอกหรือยังไงก็ตามในที่สุดก็ต้องเป็นไปอย่างนี้นะ ช่วงนี้ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่นะคือแก่แล้วป่วยแล้วเจ็บแล้วก็ รอละร่างสังขารไปนะนี่ก็ละร่างสังขารไปหลายคนหลายท่าน เพราะทนกับความร้อนความหนาวความเย็นไม่ไหวนะ ประกอบกับโรคที่เกิดขึ้นกับขันธ์ทั้งห้ากำเริบมากขึ้นนะในที่สุดก็ต้องละสังขารไป ในเรื่องอย่างนี้เป็นสิ่งที่ควรฟัง หลายคนบอกโอ้ทำไมไม่คุยแต่เรื่องสุขๆบ้างล่ะนะ พระเจ้าบอกคุยเรื่องนี้แหละเป็นประโยชน์ เพราะว่า เมื่อโยมได้ฟังสิ่งที่เป็นความจริงของชีวิตเนี่ย โยมจะรับสถานการณ์อื่นๆได้แบบมีสติ เพราะบนโลกนี้มันมีความสุขน้อยมีความทุกข์มากนะ วันนี้เป็นวันพระนะขึ้น15ค่ำของเดือน2นะ เชิญชวนญาติโยมไปทำบุญกันเพราะรู้ว่าชีวิตนี้มัน ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา ได้มีโอกาสสั่งสมทานศีลภาวนา และได้มีโอกาสฟังธรรมเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ วันนี้เรามาศึกษาจากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่1อริยสัจก็คือความจริงจาก พระวาจาของพระพุทธเจ้านะรวบรวมหนังสือพระไตรปิฎกเล่มนี้โดยหลวงพ่อพุทธทาส ได้ตรัสกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุสงฆ์จากการที่ หมู่ภิกษุสงฆ์ไปถาม <coughs> ว่าไม่รู้จักเบญจขันธ์ชื่อว่ามีอวิชชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนกล่าวกันว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้ ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และบุคคลชื่อว่ามีอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้านะ คือไปถาม <coughs> พระเจ้าก็เลยตรัสว่าภิกษุ ในโลกนี้ปุถุชนปุถุชนก็เหมือนญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละ ผู้ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังย่อมไม่รู้จักรูป ไม่รู้จักเหตุเกิดขึ้นของรูปไม่รู้จักความดับไม่เหลือของรูป ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของรูป ไม่รู้จักเวทนา ไม่รู้จักเหตุเกิดของเวทนา ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของเวทนาไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของเวทนา ไม่รู้จัก <coughs> เขาย่อมไม่รู้จักสัญญา ไม่รู้จักเหตุเกิดขึ้นของสัญญาไม่รู้จัก ความดับไม่เหลือของสัญญาไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญา เขาย่อมไม่รู้จักสังขารไม่รู้จักเหตุเกิดขึ้นของสังขารไม่รู้จักความดับไม่เหลือของสังขาร ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสังขารเขาย่อมไม่รู้จักวิญญาณ ไม่รู้จักเหตุเกิดขึ้นของวิญญาณไม่รู้จักความดับไม่เหลือของวิญญาณ ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของวิญญาณ ภิกษุ ความไม่รู้นี้เราเรียกว่าอวิชชา และบุคคลชื่อ ว่ามีอวิชชาด้วยเหตุมีเพียงประมาณเท่านี้แลนะ ก็หมายความไม่รู้จักขันธ์ห้านั่นเอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ มันมีที่เกิดนะมันมีที่ดับนะ <coughs> แต่นี้เราต้องศึกษาเอาเหตุเกิดของรูปมาจากอะไรนะ ว่าจะไม่รู้จักย่อมไม่รู้จักรูปไม่รู้จัก แดนเกิดของรูปนะ ไม่รู้จักความดับไม่เหลือของรูปไม่รู้ <coughs> ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของรูป การเกิดของรูปเนี่ย <coughs> พระเจ้าก็มุ่งไปที่ การไป เกาะฝัง ก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดานะ และมารดานั้น จะต้องมีประจำเดือนและก็ต้อง สามีกับภรรยาต้องอยู่ร่วมกันเหตุ สามอย่างนี้ประจบพร้อมกันแล้วนะ มีสัตว์ สัมภเวสีสัตว์หรือพุทธสัตว์เนี่ยเข้าไปอยู่ในท้องในไส้แล้ว มารดามีประจำเดือนแล้ว บิดากับมารดาอยู่ร่วมกันเหตุสามเหตุนี้พร้อมกันจึงเกิดขึ้นของกายนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นที่เกิดเป็นแดนเกิดของรูปนะ พอเกิดแล้วก็อยู่ในครรภ์ นะปรุงแต่ง ตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยอาหารที่มารดากินเข้าไปใช่ไหมฮะ แต่เหตุเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันก็ดับไป เพราะว่า <coughs> จากแรกๆเป็นเหมือนน้ำล้างเนื้อเป็นเหมือนชิ้นเนื้อเป็นเหมือนก้อนเนื้อ แล้วมีปัญจสาขาแล้วก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจนมีหูตาจมูกครบ แล้วก็อยู่ในท้องในไส้ <coughs> ครบ10 เดือน9 เดือนหรือ10 เดือนก็คลอดออกมาเห็นไหมฮะ ก็แก่มาเกิดแล้วก็แก่มาตามลำดับมาคลอดออกมาก็เป็นเด็กหนุ่มเด็กสาว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายอันนี้ไปอีกนี่คือแดนเกิด มันเกิดจากคนนี่แหละ มันไม่เหมือนนิทานที่เขาแต่งกันคนไปเกิดในกระบอกไม้ไผ่ ไปเกิดในดอกบัวอะไรเงี้ยถึงแม้คนเราเดี๋ยวนี้จะเก่งทำโคลนนิ่งได้ แต่ก็ด้วยระเบียบประเพณีคนเราก็ยังเกิดในคนอยู่ดีนะฮะ แต่ว่าความดับของรูปมันมีมันก็ดับมาตั้งแต่เราเกิดนั่นแหละดับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วความดับไม่เหลือของรูปเนี่ยพุทธเจ้าบอกให้เจริญอานาปานสติมีสติ เห็นลมหายใจเข้าหายใจออกมันมีการดับนะดับไม่เหลือ อย่างความเป็นเด็กอ่อนเนี่ยหายไปจากเราหมดแล้วไม่เหลือเลย เนี่ยอาตมาเนี่ยความเป็นเด็กหายไปหมดเลย เนี่ยองค์ทรงว่ามันดับไม่เหลือนะ มันหายไปเนี่ยเห็นความเกิดขึ้นของรูปความ ดับของรูปความเปลี่ยนแปลงของรูปเป็นอย่างนี้นะ เห็นเวทนาเวทนาคืออารมณ์สุขทุกข์เฉยๆในขันธ์ห้านะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ห้าตัวนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นรูป ตัวที่เป็นรูปเนี่ยมันก็ประกอบด้วยดินน้ำไฟลม เนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่นะ <coughs> บางที่พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามีวิญญาณธาตุด้วยอากาศธาตุด้วยเรียกว่ามีธาตุหก เข้าไปอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นแดนเกิดของรูป รูปเราประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อันพระเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณาลมหายใจก็คือพิจารณากายนั่นเอง ลมก็คือกายอันหนึ่งในกายนี้ในธาตุทั้งสี่นั่นเอง <coughs> ก็ไปอยู่ ในส่วนที่เป็นเวทนาที่เรียกว่าเป็นอารมณ์สุขทุกข์ เฉยๆได้กล่าวไว้หลายตอนมากเวทนาซึ่งแปลว่า มันต้องไปเกี่ยวข้องกับ ผัสสะหลายอย่างเช่นเวทนาทางตาเวทนาทางหู เวทนาทางจมูกเวทนาทางลิ้นเวทนาทางกาย หรือไปจนถึงเวทนาทางใจที่เรียกเวทนาหก ถ้าเวทนาสามก็มีสุขทุกข์เฉยๆ ถ้าเวทนาหกก็นี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจเวทนานี้จะเข้าไปอยู่ไปเกิด เมื่อเราเห็นรูป <coughs> เมื่อเราเห็นรูปนะ เวทนาก็เข้าไปร่วม เกิดพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าเวทนาเกิดที่ตา เวทนาเกิดที่หูได้ยินเสียงเวทนาเกิดที่จมูกได้กลิ่นเวทนาเกิดที่ลิ้น เนี่ยเวทนาเกิดที่กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเวทนาเกิดที่ใจคือธรรมารมณ์ อันนี้แหละเราต้องรู้จักที่เกิดที่มาถึงปันของมันแล้วมันก็ดับ ดับแล้วมันก็เปลี่ยนฐาน นะไปสัญญาบ้างสัญญาแปลว่าความจำได้ไม่รู้นะ สัญญาก็มีตั้งหลายอย่างนะสัญญาหกก็มี นะสัญญาหกก็มีสัญญาสามก็มี คือสุขสัญญา ทุกขสัญญาหรืออุเบกขาสัญญาหรือสัญญาหกสัญญาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะ แต่พระองค์ทรงสอนว่าสัญญาซึ่งความหมายที่แท้จริงคือแปลว่าจำได้หมายรู้ ถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ย เราเคยรู้จักคนนี้จะจำได้ เหมือนเราจำธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยพระเจ้าว่าถ้าเราจำได้ถึงแม้เราตายไปเนี่ยแบบหลงลืมสติถ้าเราได้เกิดเป็นเทวดา ก็จะมีเหล่าเทวดาหรือเหล่าภิกษุผู้มีฌานขึ้นไปแสดงธรรม คือธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละเราก็จะจำได้ หรือญาติพี่น้องของเราห่างเหินกันไปนานหลายปี พอบอกชื่อบอกเสียงบอกหมู่บ้านเรานึกขึ้นจำได้อันนี้เรียกสัญญา สัญญาแปลว่าจำได้กับหมายรู้อ๋อไม่เป็นคนนั้นนี่เป็นคนนี้เป็นลูกของคนนั้นเป็นลูกของคนนี้อันนี้เรียกว่าสัญญา จนในที่สุดเราก็มาใช้เป็นเรื่องเซ็นสัญญาสัญญาสมรสสัญญากู้เงินสัญญาอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด นะ <coughs> นี่เป็นสัญญาแบบ มันอยู่ในขันธ์ในเบญจขันธ์นั่นเองเบญจแปลว่าห้าเนี่ย สัญญาซึ่งแปลว่าความจำได้หมายรู้จำสีดำสีขาวจำ นั่นแหละ จำว่าเป็นหญิงเป็นชายนะ อันนี้สัญญา มันเกิดของมันคือสุขทุกข์หรือมันเกิดที่ตาที่หูจมูกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัญญา สังขารแปลว่าการปรุงแต่งนะปรุงแต่งไหนบ้างปรุงแต่งก็มีเยอะ ปรุงแต่งตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจก็มีเรียกสังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารเนี่ยสังขารแปลออกมาแปลว่าปรุงแต่ง คนบางคนนั่งคิดอันนี้ก็ปรุงแต่งความคิด เห็นรูปก็ปรุงแต่งเลยโอ้ชอบไม่ชอบหรือเฉยๆใช่ไหมเนี่ยมันก็เรียกว่าปรุงแต่ง หรือกินอาหารโอ้มันไม่อร่อยน้ำปลาเอาอันนั้นมาแต่งอันนี้มาแต่งอันนี้ก็ปรุงแต่งนะปรุงแต่งสังขาร ก็ยังมีเยอะลึกซึ้งยิ่งกว่านี้อีกนะนี่แหละสังขาร วิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งนะ วิญญาณรู้แจ้งเรื่อง <coughs> ขมบ้างเปรี้ยวบ้างเฝื่อนบ้างขื่นบ้างหวานบ้างวิญญาณตัวรู้แจ้ง หรือวิญญาณสามก็รู้แจ้งทางตา รู้แจ้งที่สุขทุกข์รู้เฉยๆหรือวิญญาณทางวิญญาณหกก็วิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูก วิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกายและวิญญาณทางใจ มันก็มีหกทางนี่แหละ ทำอะไรก็ตามถ้าวิญญาณไปรับรู้ธรรมที่ปรากฏจากวิญญาณคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็จะเกิดขึ้น อันเนี้ยรู้จักวิญญาณรู้จักที่เกิดของวิญญาณรู้จักการดับของวิญญาณและรู้จักวิธีทางดำเนินโดยความไม่เหลือของวิญญาณก็คือเดินตามมรรคมีองค์แปด <coughs> แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสว่านี่แหละเพราะเขาไม่รู้จักความเป็นจริงตรงนี้ เขาจึงเรียกว่าผู้มีอวิชชาอวิชชาเป็นผู้ไม่รู้ ผู้ไม่รู้ นะพระองค์ทรงตัดเอาตรงนี้เองที่บอกว่าไม่รู้จักเบญจขันธ์ชื่อว่ามีอวิชชาก็เพราะไม่รู้จักขันธ์ทั้งห้านี้ไม่รู้ว่ารูปไม่รู้ว่านาม ไม่รู้จักว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกเป็นผู้มีอวิชชา นะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก ก็ไปเรื่อยเฉยเลยตกอยู่ในกลุ่มของ บ่วงมารเนี่ยเมื่อเรามี อวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกก็คิดไปปรุงแต่งไปอย่างเงี้ย ในที่สุดก็พบกับความทุกข์นั่นแหละ แต่เมื่อ <coughs> พระเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักสิ่งเหล่านี้ นะไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้นะ มันมาอยู่ด้วยกันมาอาศัยอยู่ด้วยกันเพียงชั่วคราว ไม่ได้อยู่ตั้งมั่นถาวรขนาดยาวนาน การปรุงแต่งกายของมนุษย์แค่100 ปีเดี๋ยวนี้ไม่ถึง100ละบางคน80 90กว่าๆก็ ไม่เอาละนะ90กว่าๆก็แตกสลายละบางคนก็80ก็แตกสลายละอย่างเงี้ย มันโยมจะเห็นว่า <coughs> ธาตุขันธ์มันไม่ยืนยงเหมือนแต่ก่อนแล้วประกอบกับอาหารการกิน ประกอบกับธาตุสี่ที่อยู่ในรอบตัวเรามันเกิดเป็นมลพิษมาก นะ มีร้อนมีหนาวมี มลพิษอื่นๆมากมายนะเราก็เลยทำให้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันแตกสลายได้ง่าย เพราะโรคเพราะภัยอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลย เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ <coughs> จะได้ประโยชน์อะไรได้การวางความพอใจว่า รูปเราเวทนาเราสัญญาเราสังขารเราวิญญาณเรา แต่จริงไม่ใช่ของใครหรอกมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยที่มันมีมาอย่างนี้ พอไม่รู้นะ ก็เลยปรารถนาขอให้ไปเกิดเป็นลูกของคนนั้นคนนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นพรหมไปเกิดเป็นนรกยักษ์เดรัจฉานอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็เพราะความไม่รู้ของเราก็ปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นนะ คนบางคนนะโยมโอ้อยากเป็นนกจังเลย เพราะเป็นนกนี่บินไปไหนก็ได้ไม่ต้อง <coughs> มีอิสระนะ แต่เขาคิดแต่อยากจะเป็นนกแต่ลืมไปว่าสภาวะของการเป็นสัตว์เดรัจฉานมันลำบาก บ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีฝนตก ขณะที่มันบินไปมันก็ต้องระวังสัตว์อื่นๆพวกเหยี่ยวพวก คนที่เขากินมันอะไรเงี้ยมันก็ทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลนั่นแน่ไม่ใช่จะมีความสุข หรือคนบางคนอยากเป็นสุนัขสุนัขก็มีขาสี่ขาเดินขวางบนแผ่นดิน มีปากอันเดียวทั้งเลียทั้งกิน อาตมาว่ามองเห็นโทษของมันมันไม่น่าจะไปเกิดอะนะ เกิดเป็นคนนี่มันก็ดีที่สุดแล้วนะแต่คนบางคนก็ไม่พอใจอย่างเงี้ยอยากจะไปเกิดเป็นสุนัขหมาแมว นกหนูกาไก่อย่างเงี้ยก็เพราะเขาไม่รู้อ่ะ แล้วก็เกิดเป็นนกเป็นหนูเป็นกาเป็นไก่เป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวเป็นควายก็ถูกฆ่าถูกกินน่ะ ก็เป็นอย่างเนี้ย ใครจะไปยินดีพอใจไปเกิดเป็นกุ้งหอยปูปลาเขาก็เอาไปต้มไปแกงกินอย่างเงี้ย แต่เมื่อเราได้รู้จักความจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้จะหยุดการเกิด เพราะถ้าเราเกิดเมื่อไหร่ก็มีทุกข์ล่ำไปทุกข์เกิดจากการแก่การเจ็บการตาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจอันนี้แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อเพลินอยู่ในเบญจขันธ์หรือขันธ์ทั้งห้าแล้วเนี่ย ก็ชื่อว่าอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์นะ เมื่อเราเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์เราจะบอกว่าเรามีความสุขยังไง ก็เราเพลินอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเป็นความทุกข์มันเป็นของแตกสลายเนี่ย แต่ก็ขอสิ่งนี้อย่าเป็นอย่างอื่นเลยขอสิ่งนี้จงเที่ยงจงยั่งยืน มันเป็นไปไม่ได้นะพระเจ้าว่าเอ้าภิกษุสิ่งใดไม่เที่ยงอ่ะ สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรอ สุขก็โอ้เป็นทุกข์เอารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงอ่ะ เวทสัญญาเวทนาเที่ยงไหมไม่เที่ยงอ่ะสัญญาเที่ยงไหมไม่เที่ยงอ่ะสังขารเที่ยงไหมไม่เที่ยงอ่ะวิญญาณเที่ยงไหมไม่เที่ยงอ่ะเอ้าภิกษุ ก็มันไม่เที่ยงน่ะสิ่งใดไม่เที่ยงน่ะ พวกเธอก็พึงละฉันทราคะในสิ่งนั้นแหละ เนี่ยสอนอย่างนี้นะ ฉันทราคะก็คือความกำหนัดยินดีในสิ่งนั้นเนี่ย เมื่อเธอไม่ละฉันทราคะในสิ่งนั้นเธอก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ย ก็เราอยู่กับทุกข์ไงเราไม่รู้จักทุกข์ก็เลย แสวงหาทุกข์อยู่ตลอดอย่างเงี้ย แต่ในทางพุทธศาสนาเห็นทุกข์แล้วหยุด นะ หยุดแสวงหาแม้แต่ทางจิต แม้แต่ทางกาย เราก็จะได้เข้าใจ ชื่อว่าเป็นผู้ถูกธรรมะพาไป มันออกจากทุกข์ได้นะออกจากเกิดแก่เจ็บตายได้ด้วย เดินตามที่พระเจ้าทรงสอนมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เราจะออกจากเกิดแก่เจ็บตาย อาตมาไปงานศพเจออยู่ 3-4 งานเอา คำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยอ่านโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ไปเปิดให้คนตายฟังอาตมาก็ก็ดีนะ แต่อาตมาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อธิบายว่า บทปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไร นะอิทัปปัจจยตาเป็นอย่างไรเพราะว่าช่วงมีงานคนก็เยอะแยะมันก็วุ่นวายนะ แต่แท้จริงเนี่ย <coughs> ก็คือเอาบทที่พระเจ้าทรงสวดนั่นเอง ไปให้คนตายฟัง คนถึงแม้จะตายไปแล้วจิตวิญญาณก็อาจจะเวียนวนอยู่กับร่าง เมื่อได้มาพบปะเสียงธรรมคำของพระเจ้าก็อาจจะ ละความพอใจในขันธ์แล้วก็ไปสู่สุคติก็ได้นะ อันนี้ก็ได้ยินมาหลายศพเหมือนกันนะก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ สนใจในเรื่องอย่างนี้นะ โดยเฉพาะอาตมากล่าวธรรมของพระพุทธเจ้าอาตมากล่าวอยู่3ค่ายนะของ <coughs> หลวงพ่อพุทธทาสรวมทั้งสุตตันตปิฎก แล้วก็ <coughs> ของวัดมหาป่าพงที่เขาเรียบเรียง ธรรมะที่อาตมาประเมินผลรวบรวมก็มี3ค่ายด้วยกันนะ อันโยมฟังแล้วก็เป็นคำ ที่ทรงจำมาจากสาวกและก็ถ่ายทอดโดยสาวก ให้เราทั้งหลายเข้าใจว่านี่แหละเบญจขันธ์เบญจปัญจะหรือเบญจแปลว่าห้า มีห้าตัวก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ห้าตัวนี้ก็แบ่งเป็นกองกอง ต่างกันกลุ่มของรูปก็คือดินน้ำไฟลมนี่เป็นรูปกลุ่มของนามก็เวทนาสัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่ตัวนี้เป็นนาม เขาก็เกาะยึดรูปนี่แหละเกาะยึดเวทนานี่แหละเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่พดเข้ามาวันนี้มีทั้งหมด7ท่านด้วยกัน จะมากจะน้อยก็เมื่อท่านได้ฟังเกิดเป็นประโยชน์ ตัดเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะอาตมารู้สึกจะพูดอธิบายยาวไป นี่ก็20นาทีบางคนอาจจะฟังไม่ถึงก็ได้ ก็ขอให้ท่าน เป็นผู้เจริญในธรรมเข้าใจธรรมเข้าใจขันธ์ห้า และอยู่กับทุกอย่างที่ไม่ทุกข์ได้ ขอโมทนาขอเจริญพร